สวัสดีครับ คลิปนี้บ่าวไซสิพาทุกคนมา ดูพระเครื่องนะครับ สมเด็จ วัดระฆังนะครับ <laughs> 3 องค์ร้อยพี่น้อง เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ คนได้รับชมนะครับ ถ้าเซียนพระคนใดสนใจก็มาได้เด้อครับพี่น้อง ตลาดวงเวียนเล็กนะครับ แผงพระเยอะเลยนะครับ ที่ตลาดวงเวียนเล็กนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น องค์ละ50 บาทนะครับ เยอะมากครับไอ้พระเครื่องประเทศไทยนะครับ มี หลายหลวงพ่อมากเลยนะครับ นี้ ล็อกนี้จะเป็นองค์ละ20 บาทนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับพระเครื่อง เดินทางมาได้นะครับ ตลาดวงเวียนเล็กนะครับ องค์ละ20 บาท ผม มาถ่ายซื่อนะครับพี่น้อง แท้เก๊ผมไม่รู้นะครับ ครับ เมื่อกี้เจ้าของร้านอนุญาตให้ถ่ายแล้วนะครับ นี่พี่น้อง ตลาดวงเวียนเล็กนะครับ
คนเราเนี่ยพี่ ขายของได้หน่อยหน่อย หน่อยเคยให้เขาอยู่นะ
โซนนี้จะเป็นองค์ละ50 บาทนะครับ
หน่อยมากเพราะว่าเคยให้ไปแล้วใช่ไหมแล้วนี่ก็บอกว่า ถ้าคน
สมเด็จมีหลากหลายรุ่นมากเลย
แล้วล่ะไปมาแล้วจะมาใหม่ ลูกค้ายังมาซื้อหน่อย200เลยเอามาให้
บ่าวไทยพาทุกคนมาเบิ่งตลาดพระเครื่องนะครับอยู่ที่วงเวียนเล็กนะครับ ถัดวงเวียนใหญ่มานิดเดียวก็ถึงนะครับ ไอเราก็ไม่รู้ว่าองค์ไหนแท้องค์ไหนไม่แท้นะครับก็มาเลือกดูแบบนี้แหละครับนะครับ ถ้าชอบแล้วก็ซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเขาไปเลาะข้างในนะครับ
นี่นะมีแต่พระพี่เฮงนะแต่พระพี่แม่งไม่ไปไหนเลยอ่ะ ไม่ไปเลยได้40 20 10 บาทแต่พอหน่อยซื้อกล้องมาปุ๊บพระพี่เฮงเลยนะเนี่ย
องค์ละ50 บาทนะครับ
เฮงเลยเนี่ยหน่อยใส่กล้อง
เป็นสมเด็จ
พี่ชั่วโมงนี้
มีหลายหลวงพ่อมากเลย ตลาดพระเครื่องวงเวียนเล็กนะครับ พี่น้อง มีแต่สมเด็จทั้งนั้นเลยนะครับ องค์ละ300 กว่าบาท โอ้ย กรอบสวยมากเลย ผมเพิ่งจะมาเป็นครั้งแรกนะครับตลาดวงเวียนเล็กเนาะ นี่คือตลาดพระเครื่อง วงเวียนเล็กนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวชัยก็สิจบไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ